ไฮโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาเปิดตู้กาชาต่อดีกว่านะเป็นตู้กาชาอ่าทั้งครบรอบสิบปีเนาะไอตู้การันตีแสงมืดอ่าหนึ่งตัวนะครับผมนะในแต่ละไอดีนะครับผมเปิดได้หนึ่งครั้งนะโอเคแล้วก็เปิดตู้อันนี้ด้วยด้วยแล้วกันนะเปิดตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมจับคู่อ่าในส่วนของตัวอ่าแสงตัวหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ตัวรอบปกติตัวหนึ่งนะครับผมนะเป็นตัวของ Brown เนาะมันอ่าเพิ่มโอกาสมาให้เราสุ่มนะครับผมเดี๋ยวจะมาสุ่มด้วยแล้วกันนะอ่าว่าจะได้หรือเปล่าผมจะสุ่มหมดทุก ไอ ดี แล้วนะอ่าเหลือ ไอ ดี สามแล้วก็สี่ห้าหกเนาะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาเปิดหมดเลยแล้วกันนะในคลิปนี้จะได้เฮหรือเปล่าลุ้นดูพร้อมผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆแล้วก็บัฟด้วยให้ผมหน่อยแล้วกันนะกดไลค์นะครับผมนะนะเออช่วยหน่อยแล้วกันนะขอบพระคุณครับผมกดแล้วใช่ไหมต้องบัฟด้วยให้หมดแล้วใช่ไหมนะแล้วก็น่าจะได้เฮแน่ๆเลยใช่ไหม ค <laughs> ลิปนี้ อ่ะแต่ก่อนอื่นขอมาเฮในส่วนของตู้นี้ก่อนนะแล้วกันนะครับผมเนี่ยตู้ธาตุแสงธาตุมืดนะครับผมการันตีได้ตัวดีๆหรือเปล่า <laughs> หรือจะการันตีตัวเกลืออ่ะลุ้นดูดิ ไอ ดี สามผมจะได้ตัวไหนมาครอบครองนะในสองตู้ธาตุแสงมืดปุ๊บอือหืออนุบิสเย้ก็จะได้ตัวที่ต้องการตัวที่ใช้งานได้ดีปัจจุบันโอเคถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะดีกว่าสอง ไอ ดี แรกเลยนะผมสอง ไอ ดี แรกโอ้โหได้ตัวอย่างเกลือมากอ่ะก็ใครยังไม่ได้ดูนะผมได้ตัวไหนมาบ้างนี่ก็ย้อนกลับไปดูได้นะนะสองอ่าสองคลิปที่แล้วนะครับผมนะอ่านี่นะตู้เพิ่มโอกาสในส่วนของตัว Sally แล้วก็ Brown นะครับผมนะตัวเป็นเรนเจอร์อ่าปกติรอบนี้นะครับผมนะเป็นเรนเจอร์ครบรอบสิบปีนะครับผมเป็นธีมอ่าร้องเพลงนะอ่าแล้วก็ดึงโคลาโบเรนเจอร์มาด้วยนะสำหรับเดือนนี้ก็ดึงในสองตัวของซากุระมิกุมาเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับอ่าเกม LINE Rangers ของเรานะฮะก็โอ้ดีมากเลยครบรอบสิบปีรอบนี้คือมีอะไรน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมทั้งกิจกรรมแจกของรางวัลอะไรเงี้ยนะครับผมสุดยอดตึงจัดเลยนะเกมเนี้ยแจกเยอะจริงนะครับผม <laughs> แจกเยอะเหมือนจะแบบว่าพร้อมปิดตัวเกมหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมนะยังไงปึ๊บผมจะเปิดแค่แบบว่าใช้ตัวกาชาอย่างเดียวก็แล้วกันนะหรือว่าอาจจะเปิดอ่าโดยที่หาเกียร์โดยที่ใช้รูบี้หรือเปล่าวะยังไงดีคิดดูก่อนอ่ะช่างเถอะนะก็อาจจะเก็บไว้นะครับผมนะอ่ารูบี้นะส่วนตัวกาชาอาจจะเปิดหมดหรือไม่ก็แบ่งเปิดไว้นะครับผมนะเก็บไว้แบบว่าเปิดรอโคลาโบเดือนหน้านะอ่าเดือนหน้าก็ยังมีโคลาโบเรนเจอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะส่วนเดือนเนี้ยก็อ่ามีโคลาโบเรนเจอร์มาดึงมามาเสริมเฉยๆนะอ่าก็เป็นตัวของซากุระมิกุนั่นแหละนะผมที่พูดไปนะก็อ่าไม่ใช่ว่าเดือนหน้าจะไม่มีโคลาโบเรนเจอร์นะก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมนะเป็นอ่าในส่วนของรอบอ่าเดือนเลขคู่นะครับผมนะก็มาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมนะเออทุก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 เดือนเลขคู่เออต้องพูดแบบนี้ไม่ใช่มาทุกเดือน <laughs> ถ้ามาทุกเดือนนี่โอ้โหเกมคงแบบ <laughs> สุดยอดน่าดู <laughs> นะครับผมโอเค ยังไงเอ่ยรอบนี้ยังไงได้หรือเปล่าแซนลี่อ่ามันชื่ออะไรนะแซนลี่ร้องเพลงเหรอแซนลี่ นั่นแหละธาตุแสงใหม่นะครับผมเป็นเดือนนี้นะครับผม ก็ ถามว่ามันเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากน้อยเพียงไหนก็น่าจะดีอยู่นะผมคิดว่าเออมันก็ได้อยู่นะครับผมมันเป็นตัว ranger combo และหนืดด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อ่ามี ในส่วนของร่างเก้าดาวนะมีความสามารถเพิ่มแร่ด้วยนะครับผมแล้วก็อ่ามีหยุดห้าวิด้วยใครขาดอ่าในส่วนของ combo ไหนเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้หมดเลยนะมันเป็นสายว่องไวนะครับผมใช่ไหม หรือสายอะไรนะลืม <laughs> โอเคแต่ก็ช่างเถอะ <coughs> เราเปิดไปเรื่อยๆดูก่อนเพราะว่าผมก็อยากจะได้หมดแหละนะครับผมนี่แซลลี่ตัวนี้นะ ตรงหน้าตู้ตรงเนี้ยผมก็อยากได้หมดแหละนะครับผมพวกตัวหน้าตู้ตัวแสงตัวธาตุ อ่าแสงมืดตัวใหม่อะไรงี้นะครับผมนะมันคงไม่ทำแบบตัวกากๆมาหรอกเนาะใช่ไหมตัวเกมถ้าทำกากมาก็คงไม่ได้หรอกเนาะ ส่วน Ranger อ่าปกตินะ ก็เป็นบาร์แล้วก็โคนี่นะรอบเนี้ยเดือนเนี้ยนะครับผมก็ มันก็ถามว่ามันใช้ได้ไหมผมก็ต้องบอกเลยนะว่ามันพอใช้ได้อยู่นะครับผมเออใครแบบขาดตำแหน่งอะไรอะไรยังไงเนี่ยผมว่ามันก็เอามาใช้พอจะได้อยู่นะก็ไม่ได้เก่งอะไรหรูหราหรอกแต่ก็พอจะได้เฉยๆนะครับผมแต่ว่าในส่วนของความสามารถเอ่อ combo อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะเออรอบเนี้ยมันก็จะดูไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่นะสำหรับพวกความสามารถอันนี้นะครับผมแต่พวก skill เนี่ยใช้ได้อยู่พอจะใช้ได้นะครับผมหลีกบนๆเอ้ยไม่ใช่หลีกบนดิอ่าหลีกกลางๆหลีกล่างๆอะไรอย่างนี้นะผมได้อยู่นะ ส่วน แซลลี่นะอ่าออกมาหน่อยโอ้ไม่ออก ก็แน่นอนนะครับผมนะมันก็อ่า เป็นตัวที่แบบ น่าจะแบบเล่นมานานแล้วนะครับผมมันก็ หาทางแบบแบบว่า combo อะไรเงี้ยนะครับผมอ่าตัวเนิร์ดแร่เนิร์ดอะไรเงี้ยนะครับผมก็เอามาเสริมได้นะเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ โอเคสรุปมันไม่ได้สักทีใช่ไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยนะผมแซลลี่อ่า มาหน่อยมาหน่อยจัดให้หน่อยเพื่อนๆยังไม่ได้ buff ด้วยผมแน่เลย buff ด้วยผมอีกรอบหนึ่งนะเออใครที่ buff แล้วก็ buff อีกหน่อยละกันนะครับผมนะ <coughs> ปึ๊บโอ้โห ไม่ใช่ว่ากดดอกหนึ่งแล้วก็กดอีกดอกหนึ่งก็คือหายไปนะ <laughs> เอาเอาดวงคืนไม่ใช่นะกดก็คือให้มันมี โอ้โหเพิ่มขึ้นอีกรอบหนึ่ง โอ้โหไม่ได้อีกดิ รู้สึกเซ็ง <laughs> ไม่ไหวที่จะเคลียร์เกลือเกินไปแล้ว อุตส่าห์แบบดวงดีหรือได้ตัว อ่าดีๆจากอ่าตู้กาชาสิบปี โหจากตู้การันตีแสงมืดอย่างดีได้ตัวบาวนูบินมาไอตัวนี้ผมจะไม่ได้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยมาหน่อยเอาหน่อยเว้ยไอที่สามผมไม่นะ ขอหน่อยขอสักตัวหน่อยขอร้อง จัดมาให้หน่อยได้หรือเปล่า เอาฮึบ โอ้ยเนาะตัวกาชาผมเหลืออยู่สิบสองอ่ะผมแบบว่าเหมาหมดเลยเลยละกันนะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มเติมในส่วนของเดือนนี้แล้วครับผมนะ มันแจกเยอะอยู่แล้วนะครับผมทั้งตัวกาชาธรรมดาแล้วก็ตัวกาชาอ่าครบรอบสิบปีนะครับผมนะแจกเยอะมากๆเลยแล้วก็รูบี้นะก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แจกอ่ากบเก้าดาวด้วยนะครับผมนะสองตัวแล้วก็แจกบัตรไอ้ไม่ใช่บัตรดิไอตัวไอ้รีเซ็ตความสามารถเก้าดาวอ่ะเออเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวเนี่ยมันอ่ามันมันแจกให้สองใบนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมโอ้สรุปไม่ได้นะอ่ะส่วนเรื่องของเกียร์นะอ่ะตรงนี้นะครับผมมันมีเพิ่มโอกาสมาให้อ่ะสุ่มดูสักหนึ่งรอบดีไหมว่าสุ่มดูสักรอบแล้วกันนะมันคงไม่เสียหายอะไรหรอก ไอ ดี สามของผมมันก็ก็ยังต้องการเกียร์อยู่นะเออลองดูดิเกียร์สิบปีเนี่ยจะออกบ้างไหมผมคิดว่าน่าจะออกแหละแต่ว่าออกออกยาก <laughs> ออกยากสำหรับผมคนอื่นนี่อาจจะออกง่ายก็ได้หรือจะยากเหมือนผมก็ได้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือยังไงไม่ได้เออไม่ออกไม่ออกแปดดาวสักทีเลยหกดาวล้วนๆแล้วก็เป็นเกียร์โอ้ยแจกฟรีล้วนๆเลยแจกเกลือทั้งนั้น <laughs> นะครับผมขออีกสักรอบหนึ่งดิมาหน่อยจัดให้หน่อยอ่ะเน็ตเป็นไรเนี่ยฮัลโหลอ่ะเน็ตช้าเน็ตช้าอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วขอสักรอบหน่อยดิเกียร์แปดดาวจัดมาหน่อยอึ๊บอึ๊บเกลือเกลือทั้งนั้นเก็บไปเลยโอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับผมไม่ได้นะผมเกลือไปนะเฮ้อเซ็งโอเคมาเปิดต่อในส่วนของ ไอ ดี ที่สี่เลยดีกว่านะครับผมนะมาดูดิในส่วนของตู้การันตีธาตุแสงธาตุมืดหนึ่งตัวเต็มๆนะผมตู้ไออ่าสิบปีนะครับผมนะดูดิว่าจะได้อ่า <coughs> ตัวไหนมานะครับผมเป็นขอเป็นตัวดีๆหน่อยนะเป็นตัวที่ไม่เคยมีนะครับผมแล้วก็ขอเป็นตัวแบบใหม่ๆนะเอออย่างเช่นพวกบาร์อนุบิสนาฬิกาปู่อะไรอย่างงี้นะครับผมนะขอหน่อยขอหน่อยจัดมาให้หน่อยนะเออผมยังไม่มีนะเออบาร์อนุบิสนาฬิกาปู่แล้วก็อะไรอ่ะไอบาร์ไก่ทองไอ้ล็อกนี้น่าจะมีแล้วมั้งไอดีสี่ถ้าจำไม่ผิดอ่าบาร์ล็อกน่าจะมีแล้วมีมีแล้วล่ะนี่เห็นไหมมีแล้วมีแล้วนี่นี่ไก่ทองยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นก็มาให้หน่อยละกันนะครับผมขอเป็นตัวใหม่ๆอ่ะอ่าพวกตัวไอ้เก่าๆคงไม่เอานะแล้วก็บินอ่าพวกตัวบินไม่กันบินอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่กันบินดิ <laughs> พวกบินกันบินไม่เอาเออต้องพูดแบบนี้ <laughs> โอเคนะอ่ะยังไงเอ่ยอ่ะรอบนี้ <coughs> สุ่มเล่นๆดูก่อนปึ๊บลองเชิงยังไม่ออกนะ ในส่วนของตู้เพิ่มโอกาส Sally นะอ่ายังไม่ได้นะผม อ่าแน่นอนมันครับผมไอดีนี้ก็เช่นกันนะเปิดตัวกระชานะโอเคลุยต่อครับผมปึ๊บแต่ว่าน่าจะแบ่งเปิดแล้วล่ะเพราะว่าดูทรงมันเปิดหมดมันก็ไม่ได้อะไอดีเนี่ยไอดีที่สามเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยเปิดก่อนนะครับผมมันไม่ออกเลยขนาดร้อยใบนั่นน่ะเออร้อยใบก็ไม่ออก สู้ภาษาอะไรกับห้าสิบใบมันจะออกอะไรแล้วโอ้ใจสิ อันนี้ก็เปิดแบบช่วงแรกๆนะไม่ได้เปิดแบบ หลังๆนะ <laughs> อืมขนาดแรกๆก็จะตลาดวายแล้วหลังๆมามันจะยิ่งแบบไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะก็ยังมีพวกของรางวงรางวัลอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายอยู่นะอ่าแล้วก็ มีแบบพวกล่อตาล่อใจด้วยเนาะก็อย่างเช่นไอในส่วนของไอ เขาวงกตอ่ะก็มีแจกรูบี้ด้วยนะอ่าถ้าแบบ อะไรอ่ะเหมือนเหมือนมันกับน่าจะเหมือนกับ stage วิ่งแหละจบรอบมันปุ๊บก็ให้ในส่วนของรางวัลอะไรงี้นะครับผมอันดังอันดับอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคก็ ก็แจกเยอะจริงอะรูบี้อะผมว่าโอ้โหเดือนนี้เป็นสุดยอดจริงอะน่าจะปิดตัวเกมเร็วๆนี้แน่นอนเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเคนะฮะ ลุยต่อครับผมยังไงเอ่ยรอบนี้ ฮึบอาปากเดี๋ยวชึบยังไงจัดมาให้หน่อยนะปั๊บอือหือตัวเกลือเลยไม่ไหว <laughs> ที่จะเคลียร์แล้ว อุ้ยมันจะออกยากออกเย็นโอ้โห Sally จริงนะครับผมเหมือน <laughs> เหมือนมันเหมือนมันกวนอะ <laughs> ออก Sally จริงอะแต่เป็น Sally แบบนี้อะโอ้ไม่ใช่ Sally แบบตัวโน้นอะ โอ้ จัดมาให้หน่อยอย่าเกลือหลายให้ตายสิ ฮึบขนาดบัฟดวงแล้วนะเนี่ย เออยังไงโอ้โหเกลือไปอีกรอบโอ้ยดอกวงการเกมน้ำมืดเลยเก็บปีเลย <laughs> ฮึบโอ้ต่อไม้ double เลย double ต่อไม้หยุดเก้ ไม่ไหวแล้วอ่ะผมเปิดไอ้นี้เลยละกันนะลุ้นอ่าก็ลุ้นตู้กาชาสิบปีครับผมนะอ่าเป็นตู้เป็นตู้การันตีไอ้แสงมืดนะอ่ะดูดิว่าจะได้ตัวดีๆหรือเปล่า ขอหน่อยนะขอตัวดีๆมาปลอบใจหน่อยละกันมันเปิดไม่ได้นะในสองตู้ Sally ครับผมโอ้ Sally จริงเอออยากจะร้องไห้เออ เออได้ Sally รถขนเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคเฮ้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผมได้ตัวนี้ก็ตัวนี้ครับผม อย่างน้อยก็ได้ห้ารูบี้นะ <laughs> คิดในแง่ดีเข้าไปคงไม่ได้ใช้อะไรหรอกนะครับผมนะไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรแน่ๆเลยนะครับผมมาเปิดต่อ ไอ ดี ที่ห้าเลยดีกว่านะครับผมดูดิว่าจะได้ <laughs> ตัวดีๆบ้างไหมไม่ใช่มัน <laughs> เอาตัวไอ้ Sally ไอ้นี้เหมือนได้เหมือนเดิมนะไม่เอานะโอ้โหขออย่างน้อยก็ เอากันบินเอาบินมาให้ก็ได้ <laughs> ถ้าจะให้ตัวแบบเนี้ยเออผมว่ามันยังพอจะแบบเรียก แนวทางในการเล่นได้นะครับผมเอามากันบินเอามาเล่นบินอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ <laughs> ตัวเก่าตัวใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ว่าเก่าไปก็ไม่ดีหรอกนะฮะ โอเค จะลุ้นก่อนเลยดีไหมหรือว่าจะ อ่ะผมลุ้นก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เผื่อมันจะได้ ตัวขยะอยู่รอบนึง <laughs> ไม่เอาดิไม่เอาตัวขยะเอาตัวดีๆหน่อย นะ เป็นแสงมืดทั้งทีก็ขอตัวโหดๆเจ๋งๆบ้างเหมือนกับไอดีสามใช่ไหมบาวนวิทย์น่ะ ขอมาหน่อยดิ จัดให้หน่อยไอดีนี้โอ้โหจัดจริง <laughs> เจ็บจี๊ด โอ้โหเพื่อนๆได้ตัวไหนมา มาบ้างก็ <laughs> คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะมาอวดกันมาขิงกันได้นะ <laughs> ส่วนผมขิงตัวนี้เลยรถขนขยะ <laughs> นั่นแหละนะฮะโอเคก็โอเคเปิดได้ตัวนี้กับตัวนี้แหละไม่เป็นไรฮะทำใจไว้ก่อน <laughs> โอเคออกมาทำใจเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ยังทำใจไม่ลงอย่างเงี้ยโอเคมาเปิดในสองตู้เพิ่มโอกาส ต่อเลยดีกว่านะครับผม แซลลี่ธาตุแสงแล้วก็กับตัว Brown นะครับผมตัวปกตินะเป็น Brown ธาตุไม้โอเคจัดมาหน่อย ได้หรือเปล่า มาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ยมาหน่อย อย่างน้อยก็ขอแซลลี่ปลอบใจหน่อยดิไอ้แซลลี่ตัวน้องน่ะไม่ใช่แซลลี่ขนขยะ <laughs> ไม่อยากจะพูดดังอ่ะมันจะเจ็บช้ำเหลือเกินนะ แม่ได้ตัวดีๆก็ไม่ได้มาได้ตัวแบบนี้เอ้ยตัวอะไรเมื่อกี้ปะเห็นแบบแบบ อืมไปดูแป๊บหนึ่งดิ เหมือนเหมือนแบบว่า ไม่เคยได้นะครับผม อ๋อเป็นตัวนี้นะ เป็นธีมไทย โอเคโอเค เป็นรอบของเดือนก่อนๆเนาะก็โอเคนะครับผมนะผมไม่เคยได้นะก็เลยแปลกใจ <laughs> อ่ะเปิดต่อครับผม ไอ ดี นี้ยังไงได้ไหม โอ้ยอย่าเกลือหลายได้เดียวเรียบร้อย อ่ะเปิดรัวๆผมปึ๊บ ผมจะไม่แบบ <laughs> รอสุ่มๆนะคือขี้เกียจรอสุ่มนะพอรอสุ่มมันก็งั้นๆแหละ <laughs> เหมือนจะมันไม่ออกอยู่ดีอ่ะเออมันแบบมันแบบว่าบทมันจะไม่ออกก็ไม่ออกอ่ะ มันจะออกก็ออกนะครับผมออกง่ายๆนะครับผมแต่รอบนี้มันน่าจะเกินหรือเปล่าผมเนี่ย เอ้าฮึบยังไงโอ้โห เกือบไปครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว เอ่อรูบี้ เปิดเลยแล้วกันนะเพราะว่าอยากจะได้จริงๆนะในสองอ่าธาตุ ธาตุแสงนะแซลลี่อ่ะเออตัวอื่นผมไม่ได้อยากได้หรอกผมอยากได้ธาตุแสงขอมาหน่อยจัดมาให้หน่อยได้ไหมโอ้ยโอ้ยควยเอ้ย <laughs> ขออภัยนะผมกับคำหยาบคาย <laughs> มันเซ็งจริงๆนะครับผมได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็เกลือจริงนะไอดีเนี้ยโอ้ยแย่จริงๆเลยก็ต้องสู้กัดฟันต่อไปเรื่อยๆนะไอดีเนี้ยต่อเปิดต่อ ไอ ดี อ่าสุดท้ายนะครับผมนะใช่ไหม ไอ ดี ที่หกนะครับผม ไอ ดี พิเศษของเราเนาะก็โอเค สอง ไอ ดี สุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สองอ่า ไอ ดี ก่อนก่อนหน้านี้เราเปิดไม่ได้ใช่ไหม เราก็ขอ ไอ ดี นี้ให้ได้ตัวดีๆหน่อยละกันเพื่อเป็นการ <laughs> ปลอบใจนะครับผมนะเออแต่ว่าคิดในแง่ดีเราก็ได้ตัวตัวนี้มาหนึ่งตัวแล้วล่ะไอหนึ่ง ไอ ดี แล้วล่ะก็คือ ไอ ดี สามเนาะ <laughs> แต่ว่าขอบ้างดีขออีกสัก ไอ ดี ดีอ่ะตัวดีๆอ่ะตึงๆอ่ะเออขอมาหน่อยได้ไหม ฮะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลุ้นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูดิว่าจะได้บ้างหรือเปล่า เอาเนี่ยเป็นไรเนี่ย ได้บ้างไหมเนาะเนี่ย ผมจะเปิดห้าสิบตัวกาชาอย่างเดียวนะ เออ จะแบบว่าแบ่งเปิดนะครับผม คงเปิดหมดไม่น่าจะได้หรอก คิดว่านะครับผม แล้วก็เก็บไว้ยาวต่อแล้ว ผมคงจะเก็บไว้แบบรอเปิดโคโลโบเดือนหน้าดีกว่านะ เดือนหน้าน่าจะได้ถล่มทลาย เปิด อ่า โคโลโบเรนเจอร์ แล้วก็ด้วยตัวกาชาแบบ อื้อหือ น่าจะ น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นได้มากกว่านะ <laughs> สำหรับรอบนี้ คือแสงมืดเป็นไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ตัวดีๆ นะฮะ ส่วนธาตุแสงไอตัวไอ Sally อ่ะ ไอเนี้ยนะครับผม Sally ไอดอล ซูเปอร์ไอดอลเนี่ย ไม่ได้เลย <laughs> โอเค เอา ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม มา อย่างไรก็ต้องสุ่มดูก่อนแหละนะ เผื่อมันจะฟุกได้ จั่วได้ ยังไง โอ้โคนี่ <laughs> โอ้โห ไม่ลุ้นละ ไม่ลุ้นละ กดจิ้มจิ้มไปเลยแล้วกัน เอาไหม นี่แน่ โอ้โห โคนี่อีกแล้ว double โคนี่ เย็ดเย่ triple triple โคนี่ไหม โอ้ รอบนี้เป็นมิพิโก้ครับผม โอเคฮะ ลุยต่ออีกรอบนึง ยังไง รอบนี้ ขอลองอ้าปากหน่อย แล้วก็ฟึบ ยังไง มาไหม จัดหน่อย มา โอ้ ไม่มา เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ห้าสิบตัวกาจ้าที่เหลือเนี่ย จะเก็บไว้ดีไหมเนาะ หรือจะมือย่างอีก <laughs> ไม่ดีกว่า ไม่ย่างดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า อืม ยั้งมือเข้าไว้ ไม่ใช่ว่ายั้งมือให้ไปจิ้มนะ <laughs> โอเค ตัวดีๆมาหน่อยนะ ในส่วนของตู้สิบปี การันตีแสงมืด ยังไงเอ่ย ขอแมวตัวขยะนะ เออ ไม่ขยะจริง แต่ว่าผมมีแล้ว <laughs> ตัวซ้ำ โอ้ย อาซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ อย่างน้อยได้ก็คือได้ อ่า ตัวพอจะใช้งานได้ดีนะครับผมนะ สรุปก็โอเคนะครับผม ได้แหละ คงดีแหละ <laughs> นะครับผมนะ เฮ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็ <coughs> ยังไม่อยู่ ขออีกสักรอบ อืม จัดไป โอเค พอแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอบคุณที่รับชมมาถึงขนาดนี้ มาถึงขนาดนี้แล้วกันนะ ก็ขอบคุณมากครับผม โอ้ เศร้าจริงนะ เพื่อนๆได้ตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ